โอ้ มาแล้วครับพี่น้องครับ รถเครนคันใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ เอาเสียงหยังวึงๆ อยู่ โอ้ เสียงพัดลม โอ้ เป็นคนมักรถเติบอยู่เนาะเจ้าเนาะ รักษาทำความสะอาดพุ้นน่ะ เช็ดกวาดอย่าง เช็ดถูอย่างดีได้เรา
เมื่อวานนี่แหละ
เมื่อวานนี่ไปไสเมื่อวานนี่
ที่เสาให้เขาจอดใกล้ๆ
บ่ โอ้
เปิดใส่บาตรได้ก็ โอ้ วันนี้ฮอดเสา
โอ้ อยู่ไส อยู่วานอนพุ้น
สว่าง
อยู่สว่าง
อยู่ที่ระเดียน
โอ้ ไปหมดเนาะ เขต
สกลนี่ไปเบิด
เขตสกลนี่
100 กว่าโล ไปเบิด
โอ้ ไปแต่ละเทื่อก็มาผู้เดียวนี่บ่
แม่น ถ้านั่นก็มาสอง
โอ้
แล้วแต่มื้อ
โอ้ คันใหญ่แท้เนาะ ส่ำ 10 ล้อพุ้นนี่เนาะ
เออ มันอะความยาวให้ยาวกว่า
ความยาวยาวกว่าเนาะ แต่ว่ามันยื่นมาทางหน้านี่เนาะ
แม่น
มีแอร์บ่นี่ ห่วย
แอร์ธรรมชาติ
บ่ โอ้ ขับมานี่แอร์ธรรมชาติติ
ธรรมชาติเท่านี้แล้ว
<laughs> โอ้ พุ้นน่ะ ครับ ณัฐวัฒน์เครนเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอวานรนิวาสครับ นี่ครับ เบอร์โทรเพิ่นก็อยู่ข้างรถนี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นบริการให้เมิดครับ ในเขตจังหวัดสกลนครครับ วันนี้ช่างโรจน์จ้างเพิ่นมายกปูนครับ พุ้นนะครับ โอ้ คอเพิ่นก็อย่างสูงอย่างยาวเลย พุ้นนะ เอ้า อันนี้สำหรับบังคับตัวใดซะ
ขา
โอ้ บังคับขา
ขาสี่ขา
มันเป็นอันเดียวกันเลยเนาะ กับอันรถแมคโครเนาะ
เอวคือกัน แต่ความหนาสิหนากว่า
บ่ หนากว่าแมคโครอีก อือหือ
บ่หนา รุ่นเก่ามันก็หนาอยู่แล้ว บ่คือรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็บ่รู้ว่ามันหนาบ่
บ่ โอ้ ขับมาจักปีแล้วเจ้า
2 ปีแล้ว
2 ปีละ โอ้ อยู่นำเถ้าแก่นี่หั่น แต่กี้ขับอยู่ไสคือขับเป็น
แต่ก่อนลงไปกรุงเทพฯ
โอ้ อยู่กรุงเทพฯ
มาเฮียนเอานำอ้าย อ้ายอยู่
บ่ โอ้ อ้ายเจ้าก็ขับรถอันนี้ละ
มาเฮียนเอาอยู่นะอ้าย
โอ้ ได้การเนาะ พุ่นนะครับ ในนี่ก็มีแอร์คือกันบ่
บ่มี มีแต่พัดลม แอร์พัดลมเฮานี่แหละ
<laughs> โอ้ บ่บอกเถ้าแก่ติดให้แน่เนาะ
โอ้ บ่คือรถใหม่เด้
<laughs> เออ เอา คอยติดตามชมครับพี่น้องครับ มือนี้ช่างโรจน์สิเทปูนครับ นี่ครับ โอ้โห ไอ้เถอะ โอ้ มื้อนี้เขยลาวมาเปิดงานครับ
เปิดงานครับ เปิดงาน
โอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่เลย <laughs> โอ้ เป็นไดน้อง เป็นได
พอ พอ พอ
โอ้ ไหลโจกเลยเนาะ
ไปเลย ไปเลย
วันนี้ควบคุมงานโดยเขยลาวเด้อครับเด้อ โอ้ เป็นได เป็นได เป็นไดสเต็งปูนเพิ่น
ฮะ
เขาทาบ่
เต็งต้องเขาแล็บเลย
บ่
เขาแล็บนี่สิโห
ต้องเขาแล็บสิ แล้วโพดบ่ โอ้
น้ำมันลงบ่ มันตอนมาลงมา
บ่
สวก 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 สวก
เออ มันลงแต่น้ำติ ตอนทันได้ลงติ
นั่น นั่น
เออ
ลด ลด ลด
นี่ได้แล้วเนาะ หาปูน
<laughs> พอเทปูนแล้ว เพิ่นก็มายก หลังคาอยู่โคกหนองนาเขยลาวครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้หมูเอเลดเลยเราก็ได้ <laughs> หมูลงยางงามเลยครับ อันนี้ลื้อออกแล้วครับ ลื้อออกแล้วเรียบร้อย ยังตัดเสาออกครับ โอ้ ว่าแม่นสิมาให้ขุดเสามาขุดต้นไม้ตัวนี่
ครับมาใหญ่ต้นไม้ครับ
<laughs> โอ้
ไหนๆกันไหนๆละได้มาแล้ว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้มาแล้วนะโรดใหญ่ต้นนี้พร้อม
โอ้ต้นนี้พร้อม
แม่นครับ
อ๋อเอาไปใส่บัดนี้
เอาไปใส่นะฮะ หามาปลูกซอยกันตัวเฮา
อืม
บงมันกินไหม เราสร้างมันใบโลนไหม
ทั้งผีแล้วนี่คน
ฮะ
ทั้งผีแล้ว
ว่า เอามาใส่โฮมเข้าเลยบ่
ใส่โฮมนี่บอก
มันค่านี่เนาะ
เออแม่น
รวมมันอะไรที่หัน
อืม
ใส่ดีบ่
นี่ก็ได้
ฮะ มันติดคนบ่
อืม
แล้วจังว่ากันคุณลุมแล้วครับ
เออ <laughs>
เนาะ อันนี้กำลังเฮ็ด กระท่อมปลุกชีพขึ้นชีพนะครับ
เออ
เป็นกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเวอร์ชัน2
โอ้ อืมไม่เวอร์ชัน2บ่
เวอร์ชัน2ครับเวอร์ชันแรกเป็นไผ่หญ้า
<laughs>
เวอร์ชัน2เขาก็คือจังบ้านผู้เฒ่าสมัยตะกี้เนาะ
เออ
ตะกี้เป็นมุ้งกระแตะ
เออ
มาสมัยใหม่ก็เป็นเฮือนปูน
โอ
เอา
้
เอาก็เอาโลกจอดรถเข้ามาเป็นกระท่อมแทนครับบัดนี้
<laughs> เออ
เพราะอันเก่ามันกู้ชีพบ่ได้ละมันพัง
เออ อืม โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้มาแล้วมาแล้วบาทเนี่ย
มาแล้วอันนี้คือพยอม
อื
พยอมลืมนางครับเนี่ย
ม อืม โอ้ โอ้บังคับไว้นะเนี่ยว่า
ดันไปเอาน้ำมาใส่
อืมโอ้มาหมดเลย ทั้งปุ๋ยทั้งหยัง
เอาจะมันแตะ
อืม
ยามดอกก็จะตั้งตรงของมันเองหรอก
แม่นบ่
แม่นครับ
อืม เอางัดตรงๆรถบ่ได้บ่ เอามาจกนี่นะทุกคน เออ เออไหนละ
เอาน้ำมาใส่พร้อมเลย
อืม ได้การ เป็นไรครับ น้ำฮ้อนดิ
ฮ้อนครับ
โอ้ ต้นทุเรียนก็กำลังงามครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ โอ้ เหลือต้นเดียวนี่แหละครับ <laughs> มันเย็นแล้วบ่
เย็นแล้ว
โอ้ ตรงแล้วครับ <laughs> ฝีมือได้แล้ว เรียบร้อยครับ ครับ ยกจากฟากหนึ่งมาอีกฟากหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ ยกจากฟากนี้ครับ ทางนี้ก็เหล็กข้อก็คือตัดออกเลยครับ ใส่อันใหม่ครับ บ่ใส่ตัวเก่า คือเหล็กข้อนี่ตัดออกเลยครับ ข้อหน้าข้อหลัง ตัดทิ้ง มันงอแล้วก็เสียหายเล็กน้อย คันสิซ่อมสิแปลงเอาพัดสิลำบากโพดครับ ถึงอยากได้ ต้องการความเร็วแน่ ก็เลยต้องเฮ็ดเอาใหม่ครับ นี่ โอ้ เสามันก็ห่างคือว่าแล้วเนาะครับ แต่ที่จริงแล้วอนาคตนี่ เขยลาวว่าจะเสริมอยู่เด้ครับ เพราะว่าอนาคตสิเฮ็ดเป็นบ้านครับ จะเสริมเสา จะเสริมเสาด้านหลัง แล้วก็กั้นเป็นห้อง เฮ็ดเป็นห้องนอนได้ครับพี่น้อง อนาคตเพิ่น ด้านข้างเพิ่นก็จะใส่เสาอีกต้นหนึ่ง ส่วนด้านหลังก็จะใส่สอง ด้านหน้าก็จะสองครับ แต่ว่าก็คือว่าเนาะครับเนาะ เขยลาวก็กำลังไปหาเงินอยู่ครับ เนื่องจากว่าเฮ็ดแต่ละขั้นตอนก็ใช้เงินเป็นจำนวนหลายครับ บ่ว่าสิเป็นค่าเหล็ก ค่าหลา ค่าวัสดุต่างๆ เนาะ เขยลาวไปหาเงินอยู่ ว่าสิมาต่อครับ แต่ว่าทันได้ต่อซ้ำ มันหมูบก่อนครับพี่น้อง เอา ก็เป็นยังบุญอยู่ครับ มันบ่ได้ทับรถทับลา แล้วก็บ่มีผู้คนได้รับอันตรายครับ ก็ย้ายไปอยู่ฝั่งพู้นครับ บาดนี้แหละครับ ย้ายมาทางทิศใต้แล้วครับ พายุก็แฮงเติบครับ นี่ครับ ส่วนบ้านทั้งสองหลังก็ยังอยู่ดีครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีเสาเนาะ มีเสากลาง แล้วก็มีก่ออิฐถือปูน มันก็เลยมั่นคงแข็งแรงครับ บาดนี้ครับ บาดนี้ โอ้โห เพิ่มเสาเป็นเก้าต้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เพิ่มเสาเป็นเก้าต้นเลยครับ เสาใหญ่กว่าเก่าพร้อม รถเครนเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยครับ เพิ่นก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ รถเครนบัดนี้ ค่ำมับแล้วก็ได้ เนื่องจากว่าตอนเช้าไปเทปูนครับ ไปเทปูนอยู่โคกหนองนาคุณประพิษครับ ตอนบ่ายมาก็มายกโครงหลังคาให้เขยลาวครับ